อีกหนึ่งสินค้าโอท็อปของจังหวัดชลบุรีที่ถือเป็นสินค้าน้องใหม่ แต่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก คือเสื้อที่ตัดจากผ้าบาติก ของกลุ่มเพ้นผ้าบาติกตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี หรืออีกชื่อหนึ่งคือกลุ่มพฤกษาบาติก โดยปกติแล้วผ้าบาติกจะมีชื่อเสียงในฝั่งภาคใต้ของประเทศไทย แต่เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหียง ได้จัดโครงการการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้แก่คนในชุมชนผ้าบาติกจึงเป็นอีกหนึ่งวิชาที่นำมาฝึกสอนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา การประชาสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้นจากการออกหน่วยลงพื้นที่จำหน่ายสินค้า ที่ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนากรประจำตำบล และหน่วยงานต่างๆที่เข้ามารับบริการทำให้ผ้าบาติกเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยม ได้รับมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับ ในแต่ละเดือนมีออเดอร์สินค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังผลิตสินค้าอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ผ้าเช็ดหน้า เสื้อยืดมัดย้อม ไปจนถึงผ้าบาติกซ้อน ที่ลายเส้นไม่ใช่สีขาว แต่เป็นสีพื้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่หาซื้อได้ยากในจังหวัดชลบุรี
ก็มีมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ เป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ หนองเหียงที่จัดให้มี การสร้างอาชีพในชุมชน ก็จะมีหลายหลายหลายอาชีพหลากหลายอาชีพ แต่ว่าอาชีพหนึ่งที่ทางอบต.เขา ให้วิทยากรมาสอนก็คือผ้าบาติก ก็จะเป็นแม่บ้านคนว่างงาน แม้แต่คนพิการอย่างที่น้องเห็นนะคะ ก็สามารถเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำอาชีพตรงนี้ได้ เริ่มแรกเป็นรายได้เสริมนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าตอนนี้เราดำเนินการกันมาหลายปีแล้วก็จะมีออเดอร์เพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็จะถือว่าเป็นรายได้หลักก็ก็ว่าได้ เริ่มแรกก็คือเริ่มหาสอนอาชีพก่อน พอจบคอร์สในการสอนก็จะให้ทุนมาต่อยอดในการประกอบอาชีพ ก็เริ่มตั้งแต่เรียนรู้ basic เลยของการทำผ้าบาติก ตั้งแต่เรียนรู้ผ้าเรียนรู้สีและขั้นตอนการทำผ้าบาติก เริ่มแรกนี่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะส่งวิทยากรมาสอนอพอถัดจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะเป็นศูนย์พระเทพ นะคะ จะมาสอนก็เป็นสองคอร์สต่อเนื่อง จนจบคอร์สทั้งสองคอร์สนะคะ ตอนแรกที่เราจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นมายังไม่เป็นที่รู้จัก แล้วก็ยัง อยู่ในศาลาประชาคมของของหมู่บ้าน แล้วก็ลึกอยู่ลึกมากเลย แล้วก็ พอดีผู้ใหญ่หรือว่าสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล จะเป็นคล้ายๆกับประชาสัมพันธ์ให้เรา ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ และเราก็จะทำผลงานออกไปจนจนตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักแล้วค่ะ คุณปานีนะคะ เป็นพัฒนากรอำเภอพนัสนิคม เป็นผู้มาดูแลเรื่องกลุ่มอาชีพประจำตำบลของหนองเหียงค่ะ ได้ผลักดันให้กลุ่มอาชีพในในหนองเหียงเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มศักยภาพของตัวเองขึ้นไปอีก เพิ่มมาตรฐานของตัวเองขึ้นไปเป็นที่ยอมรับของลูกค้า ก็ต้องมีการคัดสรรดาว ก็ได้มาช่วยแนะนำแล้วก็ส่งเสริมตรงตรงนี้ให้เราค่ะ เราก็ปีนี้จะเป็นปีที่มีการคัดสรรดาว ซึ่งเราก็เข้าร่วมด้วยเพราะเราไปขึ้นทะเบียนโอท็อปที่อำเภอเอาไว้ ก็จะมีเสื้อยืดมัดย้อมค่ะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้ากระเป๋า เอ่อ เล็กๆที่ สามารถซื้อซื้อได้ทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าที่เราเน้นสุดๆก็คือเน้นที่สุดก็คือเป็นเสื้อเป็นผ้าตัดเสื้อ ปัญหาอุปสรรคก็มีหลายอย่างนะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่เราขาดการโปรโมทเนาะ ขาดการส่งเสริมช่วงแรกๆ เพราะว่า เราทำกันมานานกว่ากว่าที่เราจะมาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ ก็คือว่าลูกค้าไม่ค่อยจะรู้จักเรา แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเราในกลุ่มของเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็พอดีมีเจ้าหน้าที่ทางของหน่วยงานราชการมาช่วยแนะนำส่งเสริมให้ตรงจุดนี้ความเชื่อมั่นก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ชื่อเสียงก็เริ่มเริ่มมีมีมากขึ้น ตอนนี้เราพอเพียงแล้ว เพราะว่าเรามีการไปติดต่อกับทางกศน.อำเภอพนัสนะคะ เปิดคอร์สสอนเพื่อที่จะ เขาเรียกสอนให้คนที่เขาจะมาทำตรงนี้ คือจะมาทำตรงนี้ได้ก็ต้องเรียนรู้ก่อนเนาะ ก็ทางกศน.ก็ ให้ความ ร่วมมือนะคะ เปิดคอร์สสอนเด็กที่ที่เราได้มาใหม่คนนี้เนี้ยค่ะ ที่ที่เขาเข้ามาช่วยงานเนี่ย คือเรียนจากกศน.ที่เราไปสอน ก็ก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว จุดเด่นของเราคือว่าดีไซน์การดีไซน์ตามใจลูกค้า ลูกค้าสามารถระบุได้ว่าอยากให้เราออกแบบแนวไหน แล้วก็สีก็สดใสนะคะ แล้วก็ผ้าของเราจะจุดเด่นตรงผ้านุ่มเนื้อนิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาจับผ้าดูก็จะรู้สึกว่าเออผ้าเรานิ่มกว่ากลุ่มอื่นนะ อันอันนี้ไม่ได้ยกตัวเองนะ แต่ว่า เราจะโดดเด่นตรงตรงนี้มากกว่า คือลวดลายลวดลายออกแบบได้ตามใจลูกค้า แล้วก็ผ้าเนื้อนุ่มค่ะ แต่ว่าถ้าใครสนใจ พี่ก็ยินดีที่จะจะสอนให้ค่ะ ค่ะ เพราะว่ายินดีที่จะ เผยแพร่ตรงจุดนี้ เพราะตรงนี้ส่วนใหญ่ผ้าบาติกจะไปดังที่ทางใต้ใช่ไหมคะ เยอะเยอะมากอะไรเงี้ย ทางภาคตะวันออกจะไม่ค่อยมี นอกจากว่า คนที่เขาทำธุรกิจแล้วเข้าไปซื้อผ้าทางใต้มา แล้วก็มาตัดขายอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเชิงธุรกิจ มันไม่ใช่แบบส่งเสริมอาชีพในชุมชน ให้คนในชุมชนมามาทำเพิ่มรายได้ไงคะ ของของพี่เป็นเป็นของชุมชนโดยตรง ก็คือว่าดำเนินการเพื่อชุมชน ก็คือถ้าหากว่าบุคคลภายนอกอยากภายในชุมชนนะคะ คืออยากเรียนรู้อะไรเงี้ย เราก็ยินดีที่จะสอนให้ ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง หก นะคะ พี่พรค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มอยู่ ก็ติดต่อได้เลยค่ะ
โดดเด่นด้วยลวดลาย ดีไซน์ที่แปลกใหม่ เฉดสีที่สดใส ด้วยความนุ่มของเนื้อผ้า นับว่าเป็นสโลแกนของกลุ่มเพ้นผ้าบาติกที่ไม่เหมือนใคร เริ่มจากขั้นตอนการทำ คือการออกแบบลวดลายที่ลูกค้าสามารถออกแบบได้เอง หรือให้นักออกแบบช่วยดีไซน์ได้เช่นกัน ผ้าหนึ่งผืนสามารถทำเสื้อได้หนึ่งตัว คนที่ออกแบบลายจะต้องมีเทคนิคและการกะระยะก่อนที่จะวาดเพื่อให้เสื้อที่ออกมาสมดุลกัน
การสนใจตอนแรกก็เป็นแบบชอบศิลปะอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วครับแล้วก็ดีมามันมีการเปิดอบรมก็เลยลองมาทำดูก็เลยมันเข้าทางก็เลยสนใจชอบดีครับตั้งแต่ปีสองสามสี่ปีที่แล้วนะครับเขาชวนมาอบรมก็เลยทำมาเรื่อยๆยาวมาเลยครับก็เป็นแบบรายได้เสริมเลยครับเพราะว่ามันมาแบบเป็นล็อตมั่งมามั่งอะไรเงี้ยครับถ้าแล้วแต่ตามคอนเซ็ปต์ถ้าลูกค้าอยากได้อย่างนี้เราก็จัดให้เราก็ออกแบบให้ก่อนนะครับแล้วก็บางครั้งก็ลูกค้าอาจจะเอาลายมาให้เราแปลงเอาส่วนมากจะเป็นดอกไม้นะครับที่ว่าแล้วแต่ออกลายถ้าเป็นแบบแนวผู้ชายไปอาจจะเป็นมังกรหรือเป็นพวกสัตว์ไปอะไรเงี้ยครับก็คือขั้นตอนแรกนะครับเราก็ตามแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาแบบตามใส่กระดาษก่อนครับว่าเราจะเอายังไงอะไรเงี้ยครับก็แล้วหาเอาไปให้ลูกค้าดูก่อนเราเรียกลูกค้ามาดูก่อนนะครับว่าสนใจอย่างนี้โอเคตามแบบที่เขาต้องการหรือเปล่าครับพอตกลงก็ได้แล้วเราถึงมาลงใส่ผ้าเลยถ้าเป็นที่นี่นะครับก็ลูกค้าสามารถสั่งลายเราได้ก็คืออยากได้ลายเราเราจัดให้ได้หมดเลยก็เป็นที่พิเศษตรงนี้นะครับที่ลูกค้าที่มาเรื่อยๆคือเขาอยากได้ลายลายอะไรเราก็สามารถทำให้เขาได้เลยก็เราออกแบบเองได้อย่างนี้ครับยังไงดีครับก็ <laughs> อยากฝากให้ก็มาสั่งเยอะแล้วเราออกแบบลายให้ได้ทำที่คุณต้องการเลยนะครับเป็นตัวอย่างนี้ครับ
ขั้นตอนต่อมาคือการนำผ้าที่ลงลายแล้วมาลงเทียน โดยใช้จันติ้งตักเทียนที่ละลายแล้วมาวาดทับลายเส้น เทียนที่ลงนี้เมื่อทำเสร็จเป็นเสื้อจะเป็นขอบสีขาวเนื้อผ้า จึงเป็นเอกลักษณ์ของผ้าบาติกโดยแท้ ดังนั้นการลงเทียนถือเป็นหัวใจสำคัญ เทียนที่ลงต้องมีการผสมโดยใช้เทียนเหนียวและพาราฟินผสมในอัตราส่วนที่เท่ากัน ตัวพาราฟินจะทำให้เส้นเทียนที่ลงนั้นไหลลื่นไม่สะดุด นอกจากนี้เทียนที่ใช้วาดนั้นจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เท่ากันตลอดเวลา เพราะถ้าอุณหภูมิต่ำไปจะทำให้เนื้อเทียนที่วาดไม่ซึมลงเนื้อผ้า เป็นรอยนูน พอนำไปลงสีจะทำให้สีซึมถึงกัน หรือถ้าหากว่าอุณหภูมิที่สูงเกินไป จะทำให้เนื้อเทียนแตกและไม่เป็นเส้นสม่ำเสมอ เมื่อลงเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการลงสี ขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่นานที่สุด เพราะต้องใช้สมาธิในการลงให้สวยงาม และใช้น้ำเป็นตัวช่วยทำให้เกิดเป็นรูปสามมิติ ซึ่งแต่ละลายก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันไป
คือนี่คือจันติ้งครับแต่ภาษามาเลเซียเขาจะเรียกว่ายันติ้งแต่ส่วนมากเข้ามาในประเทศไทยก็เรียกว่าจันติ้งเป็นกลวยก็จะตักน้ำเทียนที่หลอมละลายแล้วก็ให้อยู่ในนี้แล้วก็จะเขียนคือความยากง่ายของมันก็คืออยู่ที่ว่าเราจะต้องให้เทียนทั้งทุกเส้นที่ลงเนี่ยจะต้องติดต่อกันถ้าเกิดเทียนรั่วนิดนึงสีก็จะออกไปก็จะทำให้งานชิ้นนั้นเสียครับก็ก็มีครับเวลางานเร่งๆเราก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆบ้างครับแต่ก็แก้ปัญหาความถนัดของตัวเองครับคือเราชอบแบบนี้คือกลิ่นอายของเทียนเนี่ยมันมันมีความโดดเด่นของมันออกมาครับของเรามีความโดดเด่นที่ว่าออกแบบ ลายได้อยู่แล้วแล้วก็ความพลิ้วไหวของเส้นเทียนแล้วก็ความนุ่มของเนื้อผ้าก็ เชิญได้ครับ
พอลองทำดูแล้วมัน มันมันมันง่าย ถ้าถ้าลายง่าย ๆ ก็วันหนึ่งก็จะได้ ห้าห้าผืนหกผืน ดอกเยอะหน่อยก็จะช้านิดนึง เพราะว่า ถ้าทำทำเร็วแล้วเวลามันเลอะแล้วมันจะช้ากว่าลงในดอก ถ้าถ้าลงทำไปเรื่อยก็ได้ ก็ได้ สวยแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็สีสีสันก็จะสดใส
เมื่อลงสีแล้วขั้นตอนต่อไปคือการลงสีพื้นโดยใช้แปรงใหญ่ เป็นขั้นตอนที่ต้องทำให้เร็วที่สุด ก่อนรอให้แห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จากนั้นนำผ้าที่ได้ไปเคลือบน้ำยากันสีตก หรือที่เรียกกันว่าซิลิเกต ซึ่งมีลักษณะเหนียว ทิ้งไว้ หก ชั่วโมง ก่อนนำไปฉีดเพื่อทำความสะอาด จนกว่าความเหนียวของซิลิเกตจะหมดไป และนำผ้าไปต้มในน้ำเดือด เพื่อลอกลายเทียนที่ลงไว้เป็นจำนวน สองถึงสาม ครั้งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปตากให้แห้ง และรีดก่อนที่จะนำไปส่งแผนกตัดเย็บเพื่อประกอบเป็นเสื้อต่อไป ด้วยลักษณะของผ้าที่นำมาทำเป็นผ้าคัตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ หรือบางคนอาจจะเรียกกันว่าเป็นผ้าฝ้าย สินค้าจึงเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถเลือกได้อีกเช่นเดียวกัน ว่าเสื้อผ้าบาติกที่สั่งนั้นจะนำไปเคลือบกาวเพื่อให้ได้ทรงอีกหรือไม่ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น ถือได้ว่ากลุ่มพฤกษาบาติกนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ จากการพัฒนาอาชีพที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางหน่วยงานต่างๆ ส่งผลทำให้ประชาชนมีรายได้ บางคนจากรายได้เสริมก็กลายเป็นรายได้หลัก นอกจากนี้กลุ่มใดที่ต้องการหาความรู้หรือศึกษาดูงาน ที่นี่ก็ยินดีที่เป็นที่ปรึกษาได้เช่นเดียวกัน